อนุปาทานิยะ ติกะนะ อสังกิริขะอสังกิเลสิกะ อัปปมาณะปณิตะโลกุตระ อนาสวะอาสวะวิปยุตตะอนาสวะ อโนคานิยะ โอคะวิปยุตตะอโนคานิยะ อโยคานิยะไม่เป็นอารมณ์ของโยคะ โยคะวิปยุตตะอัญโยคานิยะ อคันธานิยะคันธาวิปยุตตะอคันธานิยะ อสัญโยชนิยะสัญโยชนะวิปยุตตะอสัญโยชนิยะ อนิวรณิยะนิวรณวิปยุตตะอนิวรณิยะ อปรมัตถะปรมัสสะวิปยุตตะอปรมัตถะ อนุปาทานิยะอุปทานวิปยุตตะอนุปาทานิยะ อสังกิเลสิกะกิเลสวิปยุตตะอสังกิเลสิกะอปริยาปันนะอนุตตระ25นิเทศนี้องค์ธรรมเดียวกันค่ะ องค์ธรรมเดียวกันคืออะไรพอจะเดาได้ไหม
โลกุตระจิต8 36
โลกุตระจิต8เจตสิก36 นิพพานอันนี้พวกไม่เป็นอารมณ์
นิพพาน
นะไม่เป็นอารมณ์ทั้งหลายเนี่ย ไม่เป็นอารมณ์ไม่ประกอบแล้วไม่เป็นอารมณ์ องค์ธรรมเดียวกัน ทั้งหมดเนี่ยกลุ่มเนี่ยมี25บท25นิเทศ
อาจารย์
องค์ธรรมเดียวกัน
ถ้าเกิดหนูเห็นโลกุตระหนูจะรู้องค์ธรรมแต่หนูเห็นอนุปาทินะอนุปาทานินะหนูยังไม่รู้
ไม่เป็นอารมณ์นะไม่เป็นอารมณ์ องค์ธรรมคือโลกุตระจิต8 เจตสิก36นิพพานอาจารย์บอกว่าแป๊บเดียว แป๊บเดียวจบ ตอนนี้จิตคือโลกุตระ นามจิตไม่เต็ม จิตที่เหลือจะมาเป็นทวิ นามไม่เป็นนามที่เหลือ คืออะไรนะที่เหลือคืออะไรจิตที่เหลือคืออะไร
โลกียจิต81
อ้าว โลกิยะ จิตตุบาท เจตสิก25 โลกิยะจิตตุบาทเลย
ก็รูป 28
เอกเจตสิก ถามว่ารูป28เอาไหม
ไม่ได้ไม่ได้
รูป28เอาปะ
ไม่ได้ค่ะ
ไม่เอาเนาะ
ไม่เอาค่ะ
เพราะองค์ธรรมมี
นิพ
นิพพาน ขาดเลยมาไม่ได้เลยได้แค่นี้ค่ะ โลกิยจิต81ก็คือเจตสิก52นั่นแหละ จิตตุบาทอันเนี้ยที่อยู่เนี่ย อันนี้8เอาโลกิยจิตตุบาทถามประกอบกับกายธาตุได้เท่าไหร่คำตอบก็คือ นัตถิไม่มีคำตอบนัตถิไม่มี ไม่มีตัวปรากฏ นัยยะ14ถามโลกิยจิตุปาทนับสงเคราะห์ได้ด้วยขันธ์ธาตุเท่าไหร่ติกเจก็ได้
นามขันธ์
นามขันธ์14อายตนะ
มนายตนะ
โลกิยจิต81เป็น
ม
มนายตนะเจสิก52เป็น
ธรรมา
ธรรมายตนะ มนาธรรมา ธาตุได้เท่าไหร่ ธาตุได้เท่าไหร่โลกิยจิต81เจอเหตุกะเลยนะ ตรงนี้มีเหตุกะจิต18อยู่ด้วย
วิญญาณธาตุ
วิญญาณธาตุ7ครบ แค่ในเหตุกะจิต18ก็วิญญาณธาตุ7ครบแล้ว อันนี้ตั้งแต่อกุศลมาจนถึงอรูปาเลยนะ ตั้งแต่อกุศลจนมาถึงอรูปาวจระจิต12เนี่ย คือโลกิยะ ก็จะผ่านอันนั้นมาอเหตุกะจิต18ดวงนั้นนะเป็นวิญญาณธาตุ7ครบเลย เจสิก52เป็นธรรมธาตุ ธาตุ8นับสงเคราะห์ไม่ได้ ขันธ์ได้ละ4ไม่ได้
รูปขันธ์
รูปขันธ์อายตนะได้ละ2ไม่ได้
โอ
โอ10ธาตุก็ไม่ได้โอ10เหมือนกันจบ25นิเทศ อาจารย์รู้แล้วยังงงอยู่เลยจบแล้ว ให้ถ่ายรูปเดี๋ยวอาจารย์จะขีดเป็นให้ท่อง แล้วก็จบเลยบ้างอนุปาทินนาและออ่างเป็นสระอานะภาษาบาลีนะ อนุปาทินนานุปาทานิเยหิธัมเมหิอสังกิริฏฐา เป็นภาษาบาลีอสังกิริฏฐาสังกิเลสิเกหิธัมเมหิอัปปมาเนหิธัมเมหิอนิเตหิธัมเมหิอนิเรหิตัวนี้ อาสวะวิปยุตเตหิอนาสเวหิธัมเมหิไปเลยอันนี้ไม่มี หรือใครจะใส่เทวะก็ได้ ช้าเลยเนาะ ช้า อนุปาทินนานุปาทานิเยหิธัมเมหิอสังกิริฏฐาสังกิเลสิเกหิธัมเมหิ อัปปมาเนหิธัมเมหิปณิเตหิธัมเมหิ โลกุตเรหิธัมเมหิ อนาสเวหิธัมเมหิอาสวะวิปยุตเตหิอนาสเวหิธัมเมหิ
อโน
นิเยหิ
ธัมเมหิ
โอคะวิปยุตเตหิอโนคะนิเยหิธัมเมหิอโยคะนิเยหิธัมเมหิ โยคะวิปยุตเตหิอโยคะนิเยหิธัมเมหิ อคันธะนิเยหิ
ธัมเมหิ
คันธะวิปยุตเตหิอคันธะนิเยหิธัมเมหิ เยธัมมาวิปยุตตาเตธัมมากติหิขันเทหิ
กติหายตเนหิกติหิธาตุหิสัมปยุตตา
อนุปาทินะอนุปาทานิยธรรมอสังกิริธะอสังกิเลสกธรรม อัปมาณธรรมปณิตธรรมโลกุตระธรรมอนาสวะธรรมอาสวะวิปยุตตะอนาสวะธรรมอโนคานิยธรรม โอคะวิปยุตตะอโนคานิยธรรม
อโยคานิยธรรมโยคะวิปยุตตะอโยคานิยธรรมอคันธนิยธรรมคันธวิปยุตตะอคันธนิยธรรมเหล่านี้ไม่ประกอบกับโลกิยจิตุบาท
โลกิยจิตุบาทเหล่านี้ประกอบกับขันธ์อายตนะธาตุได้เท่าไร วิสัชนานัตถิไม่มี เป็น ศัพท์ ปุจฉา
ปุจฉา
อสัญโยชนิเยหิธัมเมหิสัญโยชนะวิปยุตเตหิอสัญโยชนิเยหิธัมเมหิ
อนิวรณิเยหิธัมเมหิ
นิวรณวิปยุตเตหิอนิวรณเยหิธัมเมหิอปรมัตเถหิธัมเมหิปรมาสวิปยุตเตหิอปรมัตเถหิธัมเมหิ เยธัมมาวิปยุตตาเตธัมมากติหิขันเทหิ
กติหายตเนหิ
กติหิธาตุหิสังคหิตาอสัญโยชนิยธรรมสัญโยชนะวิปยุตตะอสัญโยชนิยธรรมอนิวรณิยธรรมนิวรณวิปยุตตะ
อนิวรณิยธรรม
อปรมัตถธรรมปรมาสวิปยุตตะอปรมัตถธรรมเหล่านี้ไม่ประกอบกับโลกิยจิตุบา ท
โลกิยจิตตุบาทเหล่านี้
นับสงเคราะห์ได้ด้วยขันธ์อายตนะ
ธาตุเท่าไร
วิสัชนาเตธัมมาจตูหิขันเทหิทวิหายตเนหิอัตถหิธาตูหิสังคหิตา โลกิยจิตุบาทเหล่านี้นับสงเคราะห์ได้ด้วยนามขันธ์สี่อายตนะสองคือมนายตนะธัมมายตนะธาตุแปดคือวิญญาณธาตุเจ็ดธรรมธาตุหนึ่ง ปุจฉา อนุปาทานิเยหิธัมเมหิอุปาทานะวิปยุตเตหิอนุปาทานิเยหิธัมเมหิ
อสังกิเลสิเกหิธัมเมหิ
กิเลสวิปยุตเตหิอสังกิเลสิเกหิธัมเมหิอปริยาปันเนหิธัมเมหิ อนุตตเรหิธัมเมหิเยธัมมาวิปยุตตาเตธัมมากติหิขันเทหิ
กติหายตเนหิกติหิธาตูหิอสังคหิตา
อนุปาทานิยธรรมอุปาทานะวิปยุตตะอนุปาทานิยธรรมอสังกิเลสิกธรรมกิเลสวิปยุตตะอสังกิเลสิกธรรมอปริยาปันนธรรมอนุตตรธรรมเหล่านี้ไม่ประกอบกับโลกิยจิตุบาทโลกิยจิตุบาทเหล่านี้นับสงเคราะห์ไม่ได้ด้วยขันธ์อายตนะ
ธาตุเท่าไร
วิสัชนาเตธัมมาเตเยนะขันเทนะ
ทัสสหายตเนหิทัสสหิธาตูหิอสังคหิตา
โลกิยจิตุบาทเหล่านี้นับสงเคราะห์ไม่ได้ด้วยรูปขันธ์หนึ่งโอราลิกายตนะ10โอราลิกธาตุ10 สวิตตัวเนี้ยที่อาจารย์ไม่สอนในยะหกที่อาจารย์บอกว่าให้มารู้เอาในยะแปด ในยะหก ที่อาจารย์ไม่สอน ถ้าสอนแล้วเอามาคิดหาขันธธาตุในส่วนของนัยยะหกจะยาก อาจารย์บอกว่ามารู้อนัยยะแปดแล้วกัน ตอนนี้หมดเวลาแล้ว